ตำลึงทองมีประโยชน์อย่ามองข้าม มีอีกแล้วจ้าป้องกันอีฮีดเอ้ยใส่เลี้ยวกี่เฮาเอ้ยบ่อีฮีนบ่อันคนไทยเขาอื่นอย่างนอยานั่นก็บ่จักบ่ให้กัดหน้ากัดตาอีฮีดอีฮีน <laughs> ป้องกันได้อยู่เด้อพี่น้อง อ่าบ่เชื่อก็ลองเบิ่งเด้อเบิ่งคุณยาย คุณยายเพิ่นใส่ไว้อยู่ในป่าดอกกระเจียวพี่น้อง อยู่ในป่าดอกกระเจียว ป้องกันได้อยู่บ่ยาย
ป้องกันได้มาบ่มาดอก
นั่นบ่มันบ่กัดยายเลย ยายว่าบ่กัดยายเลยว่าซั่นดีเยี่ยม ผู้ใดอยู่ในป่าก็ทดลองใส่เบิ่งเด้อเพราะว่าคุณยายเพิ่นใส่แล้วเบิ่งเบิ่งนี่เพิ่นกัดยายนั่นบ่ได้ใส่เพิ่นกัด เห็นบ่ดำๆนี่อื้อหือกัดแก้มยายนั่นแต่ว่ายายคุณยายเสียงนี่บ่กัดเลยบ่ตอมเลย เคล็ดลับ หามาใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ